สำหรับผลงานนี้นะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นตัวของแผ่นแปะสมุนไพรลดไข้นะคะ ที่มีสารสกัด สมุนไพรในบัญชีหลักแห่งชาตินะคะ ใช้สำหรับเพื่อบรรเทาอาการลดไข้นะคะ แล้วก็ลดการอักเสบนะคะ โดยผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มีการทดสอบแล้วก็พัฒนานะคะ ในส่วนของการสารสกัดในการทดสอบฤทธิ์เรื่องลดไข้และลดการอักเสบนะคะ แล้วก็มีการทดสอบนะคะ พัฒนาเป็นแผ่นแปะนะคะ ดูการซึมผ่านยานะคะ ซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ลดไข้แผ่นแปะตัวแรกนะคะ ที่สามารถ ลดไข้ได้รวดเร็วนะคะ ออกฤทธิ์ได้อย่างยาวนานต่อเนื่องถึง 8 ชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญก็คือมีการพัฒนาในส่วนของตำรับยาสมุนไพรในบัญชีหลักแห่งชาติเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ
อืมครับพอจะบอกเบื้องต้นได้ไหมครับว่าสมุนไพรที่เราเอามาใช้เป็นส่วนสารสำคัญอะไรต่างๆนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ได้เลยค่ะ ส่วนหลักๆที่คิดว่าทุกคนได้รู้จักกันนะคะ สารสกัดสมุนไพรนะคะ ก็จะมีจันแดงนะคะ รากมะปราง รากมะนาว มะลินะคะ แล้วก็ตัวยาสำคัญอื่นๆค่ะ
อืมครับท่านอาจารย์ครับตอนนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับเราเอาไป ขายในท้องตลาดแล้วหรือยังหรือว่ามันอยู่ในขั้นตอนไหนอะไรยังไง
ช่วงนี้จะอยู่ในการพัฒนาต้นแบบโปรโตไทป์นะคะ แล้วก็ปีนี้มีแผนว่าจะทดสอบทางคลินิกต่อค่ะ
อืม
ทำวิจัยต่อเนื่องค่ะ
อืม อืมครับอันนี้ที่มาที่ไปที่เราอยากที่จะทำตรงนี้คือมันมีข้อจำกัดอะไรจากสิ่งที่เรา
ได้เลย
นั่นอยู่เดิมไหมครับอาจารย์
ค่ะข้อจำกัดเดิมก็คือตำรับยาเนี้ยค่ะที่ใช้ในบัญชีหลักค่ะจะเป็นเฉพาะยากิน
อ๋อ
ยาผงนะคะ แต่ทีนี้ตอนที่เราพัฒนามาค่ะ เราก็เห็นในส่วนของตัวศักยภาพของสารสกัดที่เขามีฤทธิ์ทั้งลดไข้และลดการอักเสบ เราก็อยากจะพัฒนาเป็นทางเลือกด้วยที่ใช้ควบคู่กับยารับประทาน ก็เลยออกมาเป็นรูปแผ่นแปะลดไข้ค่ะ
อืม อืมครับจากความสำเร็จในขั้นต้นตรงนี้อาจารย์อยากจะขอบคุณภาคส่วนไหนบ้างครับ
ค่ะก็เบื้องต้นเลยก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยนเรศวรเลยค่ะกับคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะที่ช่วยในส่วนของตั้งแต่สนับสนุนนะคะคอนเซปต์งานวิจัยนะคะแล้วก็งบประมาณในส่วนของทุนวิจัยนะคะสนับสนุนเครื่องมือต่างๆนะคะทำให้งานวิจัยนี้สำเร็จได้นะคะอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะก็คือคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่จัดโครงการ OTAP นะคะอีกในโปรแกรมอันนี้ก็ได้เข้าร่วมด้วยไปในส่วนของการพัฒนา Market Validation ทำให้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะช่วยตอบโจทย์ของการตลาดได้ยิ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ